วันนี้เราก็จะมา บอก 2 วิธีแก้เผ็ด จากการที่เรากิน พริกหรืออาหารที่มันเผ็ดๆนะคะ อย่างเช่น พริกขี้หนูหรือมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ ตัวนี้เผ็ดมากๆเลยนะคะ เราจะมาบอก 2 วิธีแก้เผ็ดที่เราไปหามาจาก สองวิธีแก้เผ็ดที่เราไปหามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่เราปริ้นมาเลยนะคะตัวนี้ ไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าชื่อเว็บอะไรนะคะ 2 วิธีแก้เผ็ดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูความเชื่อเก่า วิธีแก้เผ็ดความเชื่อเก่าเลย เขาบอกว่าการที่ดื่มน้ำเย็นตามทันทีนะคะ เพื่อหวังดับความเผ็ดร้อนก่อนที่เราจะพ่นไฟ เป็นมังกรนะคะ นี่ก็คือความเชื่อเก่า ต่อไปความ มาดูผลที่ได้จากการที่เราดื่มน้ำเย็นกัน ก็ไม่ได้ช่วยให้คุณหายเผ็ดนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าการดื่มน้ำจะยิ่งไปกระจายความเผ็ดให้ทั่วปากมากยิ่งขึ้น ก็คือว่าถ้าเราไปกินน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นจะ ช่วยจะ ทำให้ความเผ็ดมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปเรามาดู 2 วิธีแก้เผ็ดนะคะ วิธีแก้เผ็ดจากการที่เรากินพริกนะคะ หรือของที่เผ็ดๆนะคะ อย่างถูกวิธี วิธีที่1นะคะ วิธีที่1รับประทานข้าวหรือขนมปังหรือจะดื่มนมก็ได้นะคะ จากนั้นค่อยอมลูกอมก็ได้ หรือจะอมลูกอมก็ได้นะคะ เพราะความหวานในอาหารนะคะ หรือเครื่องดื่ม หรือลูกอมเหล่านี้นะคะ จะช่วยดูดซับสารแคปไซซินนะคะ ที่เป็นตัวการให้เกิดความเผ็ดร้อนเมื่อลิ้นหรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไปสัมผัสเจ้าพริกเม็ดจิ๋วเข้า นะคะ นี่ก็คือวิธีที่1ต่อไปวิธีที่2นะคะ ก็คือ ดื่มน้ำมะนาวหรือน้ำมะเขือเทศสดๆนะคะ จะช่วยแก้เผ็ดได้ เพราะกรดจะไปทำปฏิกิริยากับสารดังกล่าวนะคะ ซึ่งเป็นด่างทำให้ความเผ็ดแผลงอิทธิฤทธิ์น้อยลงนะคะ นี่ก็คือ วิธีที่2นะคะแล้วก็จะมาทบทวนกันอีกรอบนะคะ ความเชื่อเก่าก็คือดื่มน้ำเย็นตามทันทีนะคะ แล้วก็ผลที่ได้ก็คือไม่ได้ช่วยให้คุณหายเผ็ดนะคะ แต่มันกลับให้เผ็ดกว่าเดิมนะคะ ต่อไปมาดูวิธีแก้เผ็ดจากการที่เรากินพริกหรือกินของเผ็ดๆอย่างถูกวิธีกันเลยนะคะวิธีที่1นะคะก็คือรับประทานข้าวหรือขนมปังหรือจะดื่มนมก็ได้นะคะ จากนั้นค่อยอมลูกอมก็ได้นะคะเพราะความหวานในอาหารเครื่องดื่มหรือลูกอมเหล่านี้จะช่วยดูดซับสารแคปไซซินนะคะ ที่เป็นตัวการให้เกิดความเผ็ดร้อนเมื่อลิ้นหรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไปสัมผัสเจ้าพริกเม็ดจิ๋วเข้านะคะ นี่ก็คือวิธีที่1ต่อไปมาดูวิธีที่2กันเลย ดื่มน้ำมะนาวหรือน้ำมะเขือเทศสดๆนะคะจะช่วยแก้เผ็ดได้ เพราะกรดจะไปทำปฏิกิริยากับสารดังกล่าว ซึ่งเป็นด่างทำให้ความเผ็ดแฝงอิทธิฤทธิ์น้อยลงนะคะ ก็สามารถไป ทำตามได้นะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่ามันเห็นผลจริงหรือไม่นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลองนะคะ เพราะว่า เราเพิ่งไปหามาสดๆเลยนะคะ เพิ่งไปหามาเลยเนี่ย ใน Google เลยนะคะ เพิ่งไปหามาใน Google หา ก็สามารถไปทำตามได้นะคะ แต่เราไม่รู้ว่ามันเห็นผลจริงหรือเปล่าแต่เรา มั่นใจ100%นะคะว่ามันเห็นผลจริงนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไป ลองทำดูนะคะบ๊ายบาย